สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมา ดูไม้นะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึง ไม้ด่าง ซี วี นะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้นะคะ ว่าไม้ด่าง ซี วี เนี่ยเขาด่างแท้ไหมนะคะ แล้วก็เวลาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะยังด่างอยู่ไหมนะคะ ลักษณะของไม้ด่าง ซี วี ก็คือเขาจะด่างตรงยอดตรงนี้นะคะ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นเขาไล่ลงเขาก็จะกลายเป็นไม้เขียวธรรมดานะคะ โอกาสที่จะทำให้เขาเกิดด่าง ซี วี เกิดจากอะไรนะคะ บางทีเกิดจากสภาพอากาศนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เอ่อ อาจจะบางทีอาจจะเกิดจากการที่แบบเขาอยู่ในร่มหรือว่าบางทีถ้าเราอัดปุ๋ยเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็มีโอกาสเป็นได้นะคะ เป็นเป็นได้หลายสาเหตุเนาะ ผ่อนนี้ของมุมเกษตรเนี่ยเป็นด่าง ซี วี ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมพวกนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะมีตรงส่วนยอดของเขาเนี่ยเอ่อสีสว่างแล้วก็แปลกแตกต่างขึ้นมานะคะ ไม่ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับเอ่อทั่วๆไปนะเห็นไหมแต่ละต้นนะคะเนี่ย สีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ อ่าพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็คือด่าง ซี วี นะคะ บางทีถ้าเพื่อนๆจะเอฟด่าง ซี วี เห็นเห็นหลายๆคนที่แบบเขาเอาไปเอาไปขายนะคะ แล้วก็แบบแย่งกันเขาเรียกว่าแย่งกันเอฟนะคะ ใส่ราคาเข้าไปแพงมากนะคะ อยากจะ บอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ว่าพวกไม้ด่าง ซี วี พวกนี้เนี่ยเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นไม้เขียวธรรมดานะคะ อย่างต้นนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงภูร่องพวกนี้ค่ะ อ่ะตรงร่องพวกนี้เนี่ยจะเป็นช่วงก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นด่าง ซี วี สีเข้มมากนะคะ สีสีเข้มกว่าต้นนี้อีกนะคะ ก็คือสีเขาเข้มมากนะ ยังเห็นเป็นสีแดงๆตรงนี้อยู่นะคะ คือเอ่อถ้าจะให้ตอบว่าเขาด่างแท้ไหมก็คือเขาเขาไม่รู้ว่าใช่ด่างหรือเปล่านะคะ แต่พอเวลาผ่านไปแล้วเขามีหนามใหม่เกิดขึ้นมานะคะ เขาก็จะไล่ลงนะคะ พอเขาไล่ลงเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นไม้เขียวธรรมดานะคะ ต้นนี้ก็คือมุมเกษตรก็ตั้งใจที่จะเอามาปลูก แล้วก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ว่าไม่มีเวลามาทำตอนนี้เขาก็ไล่ลงหมดแล้วนะคะ ฝนตกเสียงดังนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อไม้ด่างนะคะ ควรพิจารณาดูดีๆนะคะ ถ้าจะให้เป็นพวกไม้ด่างเขาต้องเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นสีแบบนี้เนี่ยเป็นด่างนะคะ พวกนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะคะ ต้นนี้เอ่อเป็นไม้ด่างนะ ไม่ใช่ ซี วี นะคะ ถ้า ซี วี เนี่ยเขาจะด่างสม่ำเสมอไล่จากข้างบนลงไปนะคะ เนี่ยถ้าด่างเขาจะเป็นประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะสั่งไม้นะคะ จะซื้อไม้ก็ต้องพิจารณาดูดีๆก่อนนะ เห็นไหม พวกนี้ก็เป็น ซี วี ทั้งหมดนะคะ จะสังเกตว่าทั้งถาดของมุมเกษตรเนี่ย ยอดเขาจะแดงๆออกมาแบบนี้เกือบหลายๆต้นนะคะ บางทีเกิดจากการที่เอ่อสภาพอากาศเปลี่ยน หรือว่าบางทีเราเอาเขามาปลูกแล้วเขาได้ปุ๋ยปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาโตผิดปกตินะคะทำให้เขาด่างแบบนี้นะคะ พวกนี้เห็นไหมเป็นสีเขียวนะคะ หรือว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะไปเจอพวกเอ่อไม้หยอดสารนะคะ ก็ประมาณไม้ไม้หยอดสารก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน แต่สีของเขาเนี่ยจะเข้มกว่าชัดเจนกว่า แล้วก็แบบ ยังไงอ่ะเพื่อนๆต้องไปพิจารณาดูเองว่าเขาไม่เหมือนนะคะเนาะอ่ะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ด่าง ซี วี แค่นี้ก่อนนะคะต้นนี้ไม่ใช่ ซี วี นะต้นนี้คือด่างแท้นะคะ พวกแบบนี้เนี่ยคือด่างแท้เนาะ อ่ะ ซี วี เขาจะสว่างออกมาตรงกลางนะคะส่วนพวกด่างแท้เขาก็จะด่างซึมๆออกมาข้างๆนะคะถึงแม้เขาจะโตแค่ไหนเขาก็ยังด่างอยู่นะคะแต่ถ้าพวก ซี วี เนี่ยเดี๋ยวเขาไล่ลงเขาก็จะไม่ด่างแล้วนะคะหรือว่าบางทีถ้าเกิดว่าเอ่อ พ่อค้าแม่ค้าเอาไปเทรนแดดอะไรเงี้ยช่วงที่เขาโดนแดดสีเขาก็จะออกเป็นสีสีแดงนะคะแต่พอช่วงไหนที่เขาไม่โดนแดดเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ด่าง ซี วี นะคะแค่นี้ก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะหรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับไม้ด่าง ซี วี ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะยังไงเราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่เอ่อมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วเวลาซื้อไม้เราก็ต้องระวังแล้วก็เรียนรู้นิดนึงก่อนที่จะซื้อเราจะได้ไม่เสียตังค์ไปฟรีๆนะคะวันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ